สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันจันทร์เนาะจ้าเฮ็ดงานคือเก่า มาชมบรรยากาศมานี่6 โมงเรามืดตึบคือเก่าล่ะจ้า มาจ้ามาเฮ็ดงานนำกันเมืองใบใหม่โลน หนาวแล้วจ้า ใบไม้กะโลนเรียงเต็มเลย อากาศหนาวแล้ว มามามาไปเฮ็ดงานนำกันจ้า ไปชมบรรยากาศเนาะจ้ะ บรรยากาศเฮ็ดงาน ก็สิเข้า หม่องเฮ็ดงานนั่น เด็กน้อยเขาออกกำลังกาย จะมี PIN code เราต้องใส่อัน นี่ของเฮา number ของเฮา อันนี้จังสิเปิด เนาะจ้ะมาเบิ่งว่า บ่ได้เฮ็ดอาทิตย์ที่แล้วมันสิ สกปรกส่ำใด นี่ล่ะตื่นเช้ามาก็มาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะ สิมีเด็กน้อยออกกำลังมาออกกำลังกายอยู่นี่ ลงยิมเขา จัง เครื่องมือเฮ็ดงาน พามาเฮ็ดงานจ้า กินอยู่กัน เปิดน้ำนี่ก่อน มีกลิ่นสุดดอกว่า ล้างน้ำนี่ลงให้มัน กลิ่นมันหายมันถูกกลิ่นบ่ได้เฮ็ดอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ที่แล้วโรงเรียนมันปิด ก็เลย เปิดน้ำให้มันเซาเหม็น ล้างท่อน้ำเสียออกมาจาก ให้มันเซาเหม็นจ้ะ ปิดไว้คือเก่า พาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดงานเนาะจ้ะ อย่าสินี่กันเด้อจ้ะเด้อ อย่าสิว่ากันเด้อจ้ะเด้อ เปิดไฟก่อน มันเป็นอันเด็กน้อยออกกำลังกาย อันนี้เนาะจ้ะ เด็กน้อยออกกำลังกาย สิพามาเฮ็ดปัดฝุ่นจั่งซี้ล่ะจ้ะนี่ แต่ละมื้อละเว็น มื้อนี้วันจันทร์เนาะ มื้อนี้วันจันทร์ก็สิปัดฝุ่นก่อนจั่งสิถู พามาเฮ็ดงานนำกันจ้ะ มันก็มีฝุ่นแหน่อยู่ อันนี้ก็คือเขาสิแยกเป็นห้องเด้อจ้ะ แยกเป็นห้อง ห้องแม่ญิง ห้องผู้ชาย อาทิตย์ที่แล้วโรงเรียนปิด มันก็สิฝุ่นแหน่เนาะจ้ะเนาะ เสาร์อาทิตย์ก็บ่ฮู้ว่ามีคนมาบ่ คือจั่งฝุ่นหลายแท้ ก็สิได้ให้8 นาทีบ่ทันได้8 นาทีอยู่จ้ะ อย่าฟ้าวเบียกันเลยจ้ะเด้อ พามาเฮ็ดงาน เนาะจ้ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วเนาะจ้ะเนาะ จ้าสวัสดีจ้า